หลวงพี่ชื่อพระปัญญานาถปญฺโญนะครับ ก็วันนี้ถือเป็นโอกาสดีเลยครับผมที่จะมาได้เล่าความเป็นมานะว่าทำไมถึงตัดสินใจที่จะมาบวชเรียนศึกษาต่อที่ศูนย์พุทธศาสตร์ศึกษา DCI ครับ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยหลวงพี่เนี่ยจบที่โรงเรียนเทพศิรินทร์สมุทรปราการนะ ตอนที่จบม หก มาใหม่ๆเนี่ยมีความลังเลอยู่ในใจว่าจะเรียนต่อมหาลัยดีไหมหรือว่าจะออกไปทำงานหาประสบการณ์ก่อนดี ระหว่างนั้นเนี่ยก็เลยเลือกที่จะทำงานก่อนครับผมก็ได้ทำงานอยู่หลายอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นบริษัททัวร์ต่างๆครับแล้วก็ได้ขายของจัดบูธอีเวนต์ต่างๆซึ่งแต่ละงานเนี่ยครับผมก็ได้เจอชาวต่างชาติบ้างอยู่พอสมควรเลยครับก็เลี่ยงที่จะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยครับผมมีความประหม่าเวลาได้เจอฝรั่งครับก็เลยได้เห็นความสำคัญของการเรียนภาษาอังกฤษเป็นอย่างดีเลยครับผม และทีนี้เนี่ยระหว่างทำงานเนี่ยมันก็มีปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าครับทั้งเรื่องการเดินทางความเหนื่อยล้าจากการทำงานครับแล้วก็มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานบ้างครับผมมันทำให้รู้สึกว่าขาดกำลังใจครับผมหากำลังใจจากตรงไหนไม่ได้เลยจนมีจุดเปลี่ยนในชีวิตเข้ามาครับ โยมแม่เนี่ยเข้ามาถามว่าช่วยบวชให้แม่หน่อยได้ไหมตอนนั้นถือเป็นจุดเปลี่ยนที่เลือกตัดสินใจจะมาบวชก็ได้มาเจอข่าวเปิดประกาศรับสมัครบวชที่นี่แหละครับผม ผมก็เลยตัดสินใจเลือกที่จะมาบวชเรียน ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็บวชศึกษาต่อเป็นพระภิกษุนะครับ ครั้งแรกที่เข้ามาถึงนะครับมีพระอาจารย์นะครับเข้ามาต้อนรับเป็นอย่างดีเลยในช่วงหนึ่งเดือนแรกเนี่ยเราจะได้รักษาศีลแปดก่อนเลย ก็ได้เรียนรู้พระวินัยและก็คำสอนของพระพุทธเจ้านะครับรู้สึกว่าในช่วงหนึ่งเดือนนี้เป็นหนึ่งเดือนที่พิเศษมากๆเลยครับเพราะว่า เราจะได้หัดฝึกตัวเองในการตื่นเช้าครับผมแล้วก็นอนหลับให้เป็นเวลาในช่วงสี่ทุ่มครับมันทำให้เราเนี่ย มีสมดุลในร่างกายที่ดีมากขึ้นครับผมแล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจแจ่มใสเนาะได้สวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นนะครับ ได้เรียนรู้ได้มีคำถามต่างๆ เมื่อเรามีคำถามต่างๆกับพระอาจารย์นะครับผมเกี่ยวกับข้อสงสัยในพระพุทธศาสนาครับเราสามารถที่จะถามพระอาจารย์แต่ละคนได้เลยครับซึ่งท่านก็จะให้คำตอบมาได้อย่างคลายสงสัยคลายกังวลไปเลยผมรู้สึกชอบตรงนี้มากๆเลยครับผม เพราะเราเป็นชาวพุทธนะครับยังมีหลายๆเรื่องครับผมที่ชาวพุทธยังไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องของศาสนาพุทธเลยใช่ไหมครับก็นี่ถือว่าเป็นโอกาสดีที่จะได้มาเรียนรู้คำสอนต่างๆครับผม เรื่องเรียนครับเราได้เรียนกับอาจารย์ชาวต่างชาติถึงสามคนเลยนะครับผมเป็น อาจารย์ที่มาจากประเทศอเมริกาครับในห้าวันนี้ จะได้ฝึกทั้งทักษะการฟังการพูดอ่านเขียนเนี่ย ได้อย่างเต็มรูปแบบเลยอาจารย์แต่ละคนจะมีความถนัดแตกต่างกันนะครับผมเราจะได้เรียนในบรรยากาศที่เป็นกันเองครับมีรูปแบบกิจกรรมการเรียนการสอนต่างๆที่แตกต่างกันไปครับในจำนวนนักเรียนที่ไม่ได้เยอะมากนะครับผมก็ทำให้เราเข้าถึงกับอาจารย์ได้ง่ายขึ้นและอาจารย์ก็มีความเป็นกันเองครับเต็มใจที่จะถวายความรู้ให้กับพระเณรทุกท่านเลยครับผมก็ทำให้การเรียนเนี่ยมันส่งเสริมบรรยากาศให้เรารู้สึก active ในการเรียนมากขึ้นทุกคนต้องได้พูดภาษาอังกฤษแล้วก็ได้เขียนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมี feedback ในการเรียนส่งกลับไปให้อาจารย์เนี่ยคืออยากได้การเรียนการสอนแบบไหนเนี่ยหรือว่าไม่ชอบตรงไหนเนี่ยเราสามารถสอบถามหรือว่าส่ง feedback กลับไปให้กับอาจารย์ได้เสมอนะครับซึ่งอาจารย์เขาก็จะยินดีที่จะปรับการเรียนการสอนให้เข้ากับตัวเราได้มากที่สุดนะครับก็ทำให้การเรียนของเรามันรู้สึกมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับมันได้ด้วยครับ ก็เราอยู่ด้วยกันเป็นหมู่คณะนะครับผมก็จะได้ทำงานร่วมกันครับรับบุญร่วมกันไม่ว่าจะเป็นปัดกวาดเสนาสนะนะครับแล้วก็ปลูกต้นไม้บ้างหรือว่าทำงานที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องพระพุทธศาสนาครับก็เป็นกิจกรรมที่ให้เราเนี่ยได้มาหล่อหลอมซึ่งกันนะครับให้ทำงานด้วยกันเป็นทีมมากขึ้นครับมันทำให้เรามีความรู้สึกว่า เราได้กัลยาณมิตรที่ดีต่อกันง่ายขึ้นครับด้วยการที่เราทำงานด้วยกันเนี่ยมันถึงแม้เราจะเหนื่อยกายบ้างนะครับผมแต่ว่าใจเราไม่เคยเหนื่อยเลยครับเพราะว่าเราให้กำลังใจซึ่งกันและกันและช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีครับมันทำให้เราอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขเหมือนพี่เหมือนน้องครับเลยทำให้การใช้ชีวิตอยู่ที่เนี่ยครับผมรู้สึกมันเป็นกันเองแล้วก็มีความสุขครับผม ชอบตรงนี้แหละครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้น้องๆที่รู้สึกลังเลอยู่หรือว่ายังเกิดข้อสงสัยอะไรอยู่ในใจครับก็อยากจะให้ลองมาดูก่อนเลยครับมาพิสูจน์ดูครับผมแล้วก็จะรู้เองครับว่าที่เนี่ยให้สิ่งดีๆต่างๆกับเราได้มากแค่ไหนครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาหรือจะเป็นเรื่องการฝึกฝนจิตใจของเรานะครับให้เราได้ฝึกฝนอบรมใจของเราให้ได้โตเป็นผู้ใหญ่ได้มากขึ้นครับให้ได้เรียนรู้ความรู้สึกของตัวเองครับ ได้ทั้งฝึกความเป็นพระครับความเป็นพระเนี่ยมันจะช่วยหล่อหลอมให้เราเนี่ยเกิดทั้งสติปัญญาครับผมทำให้เราเนี่ยมีโฟกัสในการเรียนมากขึ้นด้วยมันจะช่วยส่งเสริมกันไปครับทำให้เราเรียนหนังสือได้อย่างมีความสุขแล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างมีเป้าหมายครับผมและทำให้เราเป็นผู้ใหญ่ที่ดีขึ้นได้นะครับผมผมชอบตรงนี้แหละครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจและอยากจะมาผมบอกเลยว่ามาเลยได้เลยครับผมมันเป็นโอกาสที่ดีของทุกคนครับที่จะได้มาเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับก็ก่อนที่จะจากกันไปนะครับก็ขอทิ้งท้ายเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงนะครับผม Join us if you want. Come and see if you want to be good at English.
Practice makes perfect. Just give it time. There are the scholarship for you. You are worth it. Break a leg.